ไม้ตาย CHANGAN เตรียมเปิดตัวในไทย รถไฟฟ้า SUV deepal S ศูนย์ ห้า แข่ง ATTO สาม แต่คันใหญ่กว่าในราคาถูกสุดของค่าย ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงต้องสะดุดตากับรถไฟฟ้าแบรนด์ deepal กันอยู่บ้างแหละ โดยเฉพาะเจ้า deepal S ศูนย์ เจ็ด รถไฟฟ้า SUV คันโตดีไซน์ดุอีกกับรถซุปเปอร์คาร์ Lamborghini วิ่งกันอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองเต็มไปหมด แต่ทาง deepal เองยังมีช่องว่างในกลุ่มรถ SUV ราคาย่อมเยาขนาดพอๆกับ BYD ATTO สาม ที่ไม่มีรถเปิดตัวขายในกลุ่มนี้ ล่าสุดทาง deepal ได้ฤกษ์เปิดตัวเจ้า S ศูนย์ ห้า รถไฟฟ้า SUV ย่อส่วนมาจากรุ่นพี่ S ศูนย์ เจ็ด ที่จะมาต่อกรกับเหล่าบรรดารถ SUV ไฟฟ้าในตลาด ด้วยดีไซน์และสเปคที่ไม่เหมือนใคร ทั้งขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลัง และยังมีขุมพลังไฟฟ้าเสียบปลั๊กได้มีเครื่องปั่นไฟอย่าง อี อาร์ อี วี ให้เลือกด้วยเช่นกัน ส่วนรายละเอียดสเปคจะเป็นยังไง คลิปนี้ที่สุดจะพาทุกคนไปชมกันพร้อมคาดการณ์ราคาขายและกำหนดเปิดตัวในไทยเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ รถคันที่เราพูดถึงอยู่นี้คือ deepal S ศูนย์ ห้า รถไฟฟ้า SUV รุ่นใหม่แกะกล่องล่าสุดที่ต้องจับตามองกันให้ดี รถรุ่นนี้แหละมีโอกาสสูงที่จะเป็นรถรุ่นแรกที่จะถูกผลิตจากโรงงานฉางอานในไทย ซึ่งจะสร้างเสร็จภายในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า และรถรุ่นนี้จะเป็นการผลิตเพื่อชดเชยตามโควต้าตามมาตรการ อี วี สามจุดห้า ของทางภาครัฐ หากดูจากภายนอกจะเห็นได้ว่าแทบจะย่อส่วนมาจากรุ่นพี่ deepal S ศูนย์ เจ็ด แต่มาในแนวโค้งมนอ่อนช้อยมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด มิติตัวรถมีความยาว สี่จุดหกสอง เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้า สูง หนึ่งจุดหก และมีระยะฐานล้อยาว สองจุดแปดแปด เมตร เมื่อเทียบกับ deepal S ศูนย์ เจ็ด แล้ว คันนี้จะสั้นกว่า สิบสาม เซน แคบกว่า สาม เซน เตี้ยกว่า สอง เซนครึ่ง และระยะฐานล้อสั้นกว่า สอง เซนติเมตร สัดส่วนตัวรถมีความคล้ายคลึงกับรถยุโรปในกลุ่ม SUV Crossover Style Sport ถ้าเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มอย่าง BYD ATTO สาม แล้ว เจ้า deepal S ศูนย์ ห้า จะยาวกว่า สิบหกจุดห้า เซน กว้างกว่า สองจุดห้า เซน ระยะฐานล้อยาวกว่าถึง สิบหก เซนติเมตร แต่ตัวรถจะเตี้ยกว่า หนึ่งจุดหก เซน ถือว่าเจ้า S ศูนย์ ห้า มีขนาดที่ใหญ่กว่าอยู่พอสมควร โดยเฉพาะระยะฐานล้อ หรือระยะห่างระหว่างล้อหน้าถึงล้อหลัง ที่จะส่งผลต่อพื้นที่ในห้องโดยสารมากกว่าอีกด้วย สัดส่วนตัวรถมาในแนว overhang สั้น ล้อชิดมุมกันชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพิ่มความปราดเปรียวทะมัดทะแมงมากกว่ารุ่นพี่ S ศูนย์ เจ็ด อย่างเห็นได้ชัด ดีไซน์ด้านหน้ามาในสไตล์กระจังปิดทึบเช่นเคย แต่มีส่วนที่โค้งเว้าเล่นเป็นมิติเมื่อมีแสงตกกระทบ ไฟหน้าจะเป็นแบบ สอง ชั้น ด้านบนเป็นไฟ Daytime Running Light ส่วนด้านล่างเป็นไฟส่องสว่างทาง ชายด้านล่างตัวรถรอบคันตกแต่งด้วยพลาสติกสีดำเพิ่มลุคลุยๆสไตล์รถ SUV เส้นสายด้านข้างเน้นความโค้งมนมากกว่ารุ่นพี่ S ศูนย์ เจ็ด มีเส้น shoulder line ตัดผ่านไปยังโป่งล้อด้านท้ายรถ ทำให้ดูมีมัดกล้ามดุดันแต่แฝงไปด้วยความหรูหรา ยิ่งพอเจอกับกระจกที่เสาซีท้ายรถแล้วก็ชวนให้นึกถึง Porsche Macan อยู่เหมือนกัน ล้อเป็นแบบ two-tone ปัดเงาลายคล้ายใบพัดดูสวยสะดุดตา ประกบกับยางขนาด สองสองห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ที่เน้นความนุ่มนวลในการขับขี่มากกว่าความสปอร์ต ส่วนด้านท้ายรถเกือบจะเหมือนกับ S ศูนย์ เจ็ด เพียงแต่ทำให้ดูโค้งมนลงและเปลี่ยนรายละเอียดไฟเป็นเส้นแนวนอนทั้งหมด เป็นไฟ แอล อี ดี บาร์ยาวซ้ายจรดขวา พร้อมไฟเรืองแสงตรงโลโก้ deepal เหมือนกันเป๊ะๆ พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ในแนวตั้งฝังอยู่ในสปอยเลอร์ขนาดใหญ่อีกด้วย ดีไซน์ภายในเรียกได้ว่ามาในแนวเดียวกันกับรถในแบรนด์ deepal รุ่นอื่นๆ จากรูปที่เปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้จะมีภายในโทนสีดำน้ำตาลเหมือนกับ เอส ศูนย์ เจ็ด แบบสำเนาถูกต้อง แต่ในช่วงงานเฉิงตูมอเตอร์โชว์ช่วงปลายเดือนสิงหาคมต้นเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ทาง deepal ได้นำรถคันจริงมาโชว์ พร้อมกับภายในสีโทนใหม่ สีดำฟ้าเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย น่าจะถูกใจใครหลายคน โดยเฉพาะคุณผู้หญิงกันละงานนี้ คอนโซลด้านหน้าเน้นความ clean ด้วยเส้นสายสีเงินที่ลากยาวจากซ้ายจรดขวาในระดับเดียวกับช่องแอร์ซ้ายขวา ทำให้ภายในตัวรถดูกว้างมากยิ่งขึ้น และในรอบนี้ช่องแอร์เป็นแบบปรับอัตโนมือไม่ได้ปรับด้วยไฟฟ้าจากหน้าจอกลาง หลายคนก็น่าจะชอบกันมากกว่า ปรับได้ง่ายได้ไวไม่ต้องกดเมนูในจอให้วุ่นวาย ส่วนจอกลางก็เป็นแบบลอยตัวขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วอยู่กลางคอนโซล มีชื่อเรียกเฉพาะว่าจอทานตะวัน Sunflower Screen หันเข้าหาผู้ใช้งานได้เช่นเคยถัดลงมาก็จะเป็นช่องแอร์กลางที่ถือว่าอยู่ในตำแหน่งค่อนข้างต่ำ และจะมีช่องวางมือถือ สอง ช่อง แต่จะเป็นช่องชาร์จไร้สายเพียงช่องเดียวฝั่งติดกับคนขับ พร้อมที่วางแก้ว สอง ใบ วางแก้วได้ขนาดจุ๋มจิ๋มน่ารักน่ารัก และที่วางแขนบุนุ่มมาให้ ขนาดก็ย่อส่วนลงจาก เอส ศูนย์ เจ็ด ตามไซส์รถ พวงมาลัยใน deepal S ศูนย์ ห้า จะเป็นดีไซน์ใหม่ทรง D-shape ท้ายตัดแบบ สาม ก้าน พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันที่เป็นแบบจอยสติ๊ก เกียร์เป็นแบบก้านปรับอยู่หลังพวงมาลัยเช่นเคย ส่วนใครที่มองหาหน้าจอมาตรวัด คันนี้เขาไม่ได้ให้มานะจ๊ะจะเป็นจอ Head Up Display เหมือนกับ เอส ศูนย์ เจ็ด ไม่มีผิด เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าหุ้มหนังเจาะรูดูนั่งสบายใช้ได้ ส่วนเบาะด้านหลังก็มีพนักพิงมาให้ครบ สาม ตำแหน่ง พร้อมที่วางแขนตรงกลางและแอร์หลัง หนึ่ง ช่องเท่ากับ เอส ศูนย์ เจ็ด เป๊ะๆ แม่จะเพิ่มมาให้อีกช่องก็ไม่ได้ อย่างนี้คนนั่งหลังมีทะเลาะกันแย่เลย วัสดุภายในก็ถือว่าบุนุ่มมาให้จัดเต็มตามสไตล์ deepal พร้อมเพิ่ม detail ลวดลายตัดเย็บเดินได้จริงทั้งบนเบาะและแผงประตูด้านข้างให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเพิ่มความโปร่งในห้องโดยสารด้วยหลังคากระจก panoramic glass roof ขนาดใหญ่เพิ่มบรรยากาศนอนดูดาวนอนแคมป์แบบโรแมนติกได้ชิลๆแม้ว่าจะเปิดรับควันจากภายนอกไม่ได้ แต่ก็ให้ม่านเปิดปิดด้วยไฟฟ้ามาด้วยเหมาะกับเมืองร้อนอย่างเมืองไทยสุดๆ ส่วนการเปิดประตูคันนี้ก็ให้เป็นปุ่มสีเงินอยู่ตรงที่วางแขนและลวดลายคล้ายกับโลโก้ deepal ด้วยนะเออลูกเล่น detail เขาไม่ธรรมดาจริงๆ ก่อนที่เราจะพาไปดูสเปคขุมพลังและคาดการณ์ราคาในไทยกันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ จากข้อมูลที่เปิดเผยออกมาณวันที่ทำคลิปนี้ ขุมพลังของเจ้า deepal S ศูนย์ ห้า จะมีให้เลือกทั้งแบบ บี อี วี ไฟฟ้าล้วนและขุมพลัง อี อาร์ อี วี ในเวอร์ชันขุมพลัง บี อี วี ไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นขุมพลังมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังกำลังสูงสุด สองร้อยสามสิบแปด แรงม้า มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือ แอล เอฟ พี ขนาด ห้าสิบหกจุดหนึ่งสอง กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน วิ่งได้เร็วสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังไม่มีข้อมูลเรื่องความเร็วในการชาร์จ และอีกขุมพลังเป็นแบบ อี อาร์ อี วี หรือ Extended Range Electric Vehicle ที่ตัวรถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า แต่จะมีเครื่องเอาไว้ปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่เพื่อเพิ่มระยะทางได้ด้วย หลักการคล้ายๆกับที่อยู่ใน Nissan Kicks ตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนอยู่ที่ล้อหลังกำลังสูงสุด สองร้อยสิบแปด แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด สิบเจ็ดจุดศูนย์แปด ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปด กิโลวัตต์อาว วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุด หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี และมีเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ เก้าสิบแปด แรงม้า เอาไว้ปั่นไฟเพิ่มระยะทางได้อีกด้วย คาดว่าเวอร์ชันไทยจะมีขุมพลังไฟฟ้าล้วนให้จับจองเป็นเจ้าของกันอย่างแน่นอน ส่วนขุมพลัง อี อาร์ อี วี อาจจะเปิดตัวตามมาทีหลังก็เป็นได้ สื่อในจีนคาดการณ์ว่า deepal S ศูนย์ ห้า รุ่นขุมพลัง อี อาร์ อี วี จะมีราคาในระดับเดียวกันกับ บี วาย ดี ซ่ง Pro ดี เอ็ม ไอ ที่ขายในจีน ซึ่งมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันแปดร้อย ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อย หยวน ถูกกว่า deepal S ศูนย์ เจ็ด รุ่นขุมพลัง อี อาร์ อี วี ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อาจจะเทียบกับราคาในไทยตรงๆไม่ได้ เพราะ เอส ศูนย์ เจ็ด ในบ้านเรามีขายเฉพาะรุ่นขุมพลังไฟฟ้าล้วน แต่หากลองนำส่วนต่างราคาที่จีนมาเทียบกับราคาที่ไทย คาดการณ์ว่า deepal S ศูนย์ ห้า รุ่นไฟฟ้าล้วน อาจจะมีราคาในไทยอยู่ในช่วง หนึ่งล้านหกหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาท ดูเหมือนว่าราคาจะแพงกว่า บี วาย ดี ATTO สาม ไปอยู่พอสมควร แต่อย่าลืมว่า deepal S ศูนย์ ห้า มีขนาดตัวรถที่ใหญ่กว่า และการตกแต่งภายในก็หรูหรากว่าอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเปิดมาราคานี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลอยู่ไม่น้อยคาดว่าทาง CHANGAN จะนำมาโชว์ตัวช่วงงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีนี้ ก่อนที่จะเปิดตัวขายจริงช่วงงานมอเตอร์โชว์ต้นปีหน้า ซึ่งจะเป็นช่วงที่โรงงาน CHANGAN ในไทยสร้างเสร็จพอดี หากดูสถานการณ์ยอดขายในไทยของทาง CHANGAN จะเห็นได้ว่ารถรุ่นที่เป็นเดอะแบกของทางค่ายก็คือรถไฟฟ้า เอส ยู วี รุ่น deepal S ศูนย์ เจ็ด ซึ่งทำยอดขายไปได้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งหมด ด้วยขนาดตัวรถที่พอๆกับ Tesla Model Y ดีไซน์ภายนอกดูดุดันอย่างกับรถซุปเปอร์คาร์ ภายในกว้างขวางดูหรูหรา ในราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่นเริ่มต้น แทบไม่มีคู่แข่งจากค่ายจีนเพื่อนร่วมชาติในกลุ่มนี้เลย มิน่าล่ะ เพียงหนึ่งเดือนแรกที่เปิดตัวก็ทำยอดจองไปได้มากกว่า สามพัน คันกันเลยทีเดียว ส่วนรุ่นอื่นอย่างรถเก๋งไฟฟ้า deepal แอล ศูนย์ เจ็ด กับเจ้าน้องง่วง Changan Lumin กับทำยอดขายไปได้ไม่สวยอย่างที่คิด จากดีไซน์ขนาดตัวรถและสเปค ที่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ลูกค้าชาวไทย รวมไปถึงราคาที่เมื่อเทียบกับคู่แข่งค่ายจีนแล้ว ยังมีอีกหลายตัวเลือกที่ดูเหมือนจะน่าสนใจมากกว่า แต่หลังจากนี้คงต้องจับตาดูให้ดีว่าทาง CHANGAN จะแก้เกมนี้อย่างไร โดยเฉพาะในช่วงต้นปีหน้าที่โรงงานในไทยสร้างเสร็จพร้อมเดินเครื่องผลิต ซึ่งโรงงานนี้ถือว่าเป็นฐานทัพนอกจีนที่สำคัญของทาง CHANGAN ที่จะผลิตและส่งออกรถยนต์ในกลุ่มพลังงานใหม่ เอ็น อี วี ที่รวมทั้งขุมพลัง บี อี วี ไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และขุมพลัง อี อาร์ อี วี ไปขายต่างประเทศในกลุ่มรถที่ใช้พวงมาลัยขวา เช่นประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และอังกฤษเป็นต้นโดยโรงงานในไทยนี้มีแผนการลงทุนถึง สองหมื่น ล้านบาทภายในปี สองพันสามสิบ และตั้งเป้าว่าจะมีกำลังการผลิตสูงสุดถึง สองแสน คันต่อปีเลยทีเดียว deepal S ศูนย์ ห้า คือรถ เอส ยู วี ขนาดกลางรุ่นใหม่ที่จะส่งไปขายทั่วโลก ด้วยขนาดตัวรถที่ไม่ใหญ่จนเกินไป มีความคล่องตัวในการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ความหรูหราที่ย่อส่วนมาจากรุ่นพี่ เอส ศูนย์ เจ็ด ก็คงเหลือแต่ราคาแล้วแหละ ว่าจะเปิดตัวออกมาเร้าใจให้ลูกค้าคนไทยได้ร้องว้าวกันแค่ไหน จะสร้างยอดสร้างกระแสได้เหมือน deepal S ศูนย์ เจ็ด ช่วงเปิดตัวหรือไม่ อีกไม่นานคุณได้รู้กัน และคุณนะครับ คิดยังไงกับเจ้า deepal S ศูนย์ ห้า คันนี้กันบ้าง เข้ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ